พระ25ศตวรรษเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมเดิมกรอบหลัง ธรรมจักรอุณาโลมออกวัด กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมแอดมินช่องพระ25th วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับเป็นวันศุกร์ที่ 24 เดือนพฤศจิกายนปี 2566 เวลาบ่าย 4:40 น.นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเล็กน้อยในตอนเช้าแต่ว่ากลางวันนั้นร้อนเหลือเกินนะครับ เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวร้อนเหนียวเย็นนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมพระกันอีกเช่นเคยเป็นพระ เนื้อดินนะครับพระ25ศตวรรษ หลวงพ่อนั้นมาในรหัส STWD81B นะครับ เพื่อนๆสามารถรับชมพระทุกองค์นะครับได้ที่เว็บไซต์พระ 25th.com Line ID พระ 25th หรือว่าโทรศัพท์ 0814010148 เดี๋ยวเรามาชมหลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับ เลี่ยมแบบนี้นะครับที่เขาตามหากันนะครับ มาเป็นหมดนะครับมาเป็นหมดนะครับด้านหลัง จะเป็น ธรรมจักรแล้วก็จะมีอุณาโลมนะครับ ด้านบนเลยด้านบนแล้วก็ด้านล่างเป็นอุณาโลมนะครับตรงกลางเป็นธรรมจักร องค์นี้นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถ้าเราพูดกันถึงเรื่องกรอบนะครับ ขาครบนะครับขาครบ มีทั้งหมด8นะครับ8ขา1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็กระไหล่ทองนั้นยังคงมีความสีทองอยู่นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่า ดูกันในลักษณะเฉพาะกรอบนะครับ เฉพาะกรอบนี้ในสาย 25 ศตวรรษนั้นเล่นหากัน เกือบพันถ้าสวยจริงๆก็หลักพันต้นๆนะครับ หลวงพ่อนั้นเป็นสีออกครีมอ่อนๆอมชมพูนะครับสีอ่อนๆอมชมพู นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ สภาพกรอบก็ สวยสมบูรณ์นะครับด้านล่าง นะครับด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือด้านข้างฝั่งขวานะครับ ด้านบนนะครับ โดยรวมสภาพกรอบนั้น ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวชมหลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับ เรามาชมหลวงพ่อกันอย่างใกล้ๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกรอบพลาสติกอยู่นะครับกรอบพลาสติกใสๆนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยคือหน้าหลวงพ่อเนี่ยก็ยังพอมีความคมชัดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น คิ้วจมูกนะครับหน้าตาพอเห็นอยู่ นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ด้านล่างนี่ก็คือตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นผ้าสังฆตินะครับแขนซ้าย แขนขวานะครับ แล้วก็ริ้วจีวร นะครับ ขาซ้ายขาขวานี่ก็ อยู่ครบนะครับไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับ แล้วก็ฐานบัวก็สมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดหลวงพ่ออยู่ใน กรอบพลาสติกแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีความสะอาดสะอ้านนะครับถ้าเทียบกับ พระองค์อื่นที่ผ่านการใช้งานนะครับเพราะว่ามีกรอบพลาสติกนั้น คอยกันฝุ่นนะครับกันสิ่งสกปรกอยู่นะครับ ส่วนกรอบด้านหน้านั้นก็คือมีความเก่าอยู่บ้างนะครับ มีคราบสีดำอยู่นะครับมีคราบสีดำอยู่ เดี๋ยวเราลองพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็คือถือว่ามีความสมบูรณ์ในระดับประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพูดถึงเรื่องความเป็นกระไหล่ทอง อาจจะมีบางจุดที่ ขึ้นคราบดำบ้างแต่ส่วนใหญ่ 80% นั้นก็คือยังมีความ เป็นกระไหล่สีทองนะครับ ส่วนที่เป็นขาพับนั้นก็คือยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ1 2นะครับ3 4 5 6 แล้วก็7 8นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอถ้าเกิดหลวงพ่อผ่านการใช้งานมาขาพับอันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะ แตกหักไปได้บ้างนะครับแตกหักไปได้บ้าง แต่องค์นี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสมบูรณ์ ใครที่เล่นหาอยู่นะครับยังไม่มีกรอบ ธรรมจักรอุณาโลมสวยๆแบบนี้นี่เก็บไว้สะสมนะครับก็สามารถ เช่าหาบูชากันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องกรอบพระ25ศตวรรษกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ผมขอนำมาจากหนังสือนะครับตำราพิมพ์พระ25พุทธศตวรรษ ของคุณตูนปฐมบทนะครับ ก็จะมีเนื้อชินเนื้อดินนะครับส่วนด้านบนนี้ก็คือจะเป็นกรอบ ที่สวยๆนะครับกรอบวัดนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับลายที่นิยมกันก็ เช่าหากันแบบราคาสูงก็จะเป็นเทพนมแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอบ พระ25ศตวรรษเนื้อดิน ก็มีความสวยงามเช่นกันนะครับไม่แพ้เนื้อชินเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบเทพนมนะครับอันนี้ตลับยามอง นะครับแบบบานพับนะครับ อันนี้จะเป็นธรรมจักรกลีบบัวนะครับแล้วก็รุ่นที่ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมวันนี้ก็คือจะเป็นธรรมจักรอุณาโลมแบบนี้อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ โอเควันนี้นะครับก็ไม่รบกวนเพื่อนๆแล้วก็ขอให้เป็นวันศุกร์ที่สุขสมชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับทำอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านไปลุล่วงด้วยดีนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับวันนี้แอดมินต้องลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ